สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มานาพ่อใหญ่อูมามิครับ พ้อกันต้องจุเนื้อครับพี่น้อง นี่แฟนคลับว่าพ้อกับพ่อใหญ่อูมามิเนี่ยต้องจุเนื้อครับ แบบว่าอาหารสิงโตครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังซอย พุ้น เพิ่นอยู่ทางพุ้นครับ มา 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 มาพี้ ว้าย มาเฮ็ดซอยข่อยได้เจ้า <laughs> มื้อนั้นพาเพิ่นกินอันกุ้งใหญ่ เพิ่นว่าบ่คักปานใด อยากกินตัวพี้ ใส่มีดเจ้า
สวัสดีครับ
ทักทายพี่ทักทายน้อง
สุขโซนครับ
เออ มานาเพิ่นครับมื้อนี้
มานาพ่อใหญ่อูมามิครับมื้อนี้ครับ
โอ้ คือลมดีแท้นาเจ้านี่
ฮะ
นาลมดีเด้
ลมบ่
โอ้ เนื้อมึงเด้พี่น้อง เบิ่งใกล้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง โอ้ย
เอ้า
เบิ่งพุ้นน่ะ
เอาเขียงมาคือบ่ใส่ให้
โอ้ สดดี สดดี มา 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 เอา จวดจัดซอยกัน มา ซอยก่อนพี่น้อง
ซอยหอมก่อนได้บ่
เอาโลด
ซอยหอม
เอาตอนนี้เนาะ ตอนนี้
บ่
โอ้ย นายคนเด้ อยากไล่ อยากไล่ เซา เซา เซา
ใส่ละหอมมาไหม
เออ ซอยเนื้อ ซอยเนื้อก่อน ซอยเนื้อก่อน ซอยเนื้อก่อน
คันให้หน้าบ่
ผมบ่เอาเลยเด้นั่น
ฮะ
บ่เอาเลยเด้นั่น
เจ้ามุมบ่ มุมบ่นี่
เออ
ฮะ
มันยำยากตัวเนาะ
โอ้ คือว่าแข้วดีซั่น
โอ้ย ก็ว่าไปซั่นล่ะ ฮะ ข้อยก็ได้ เว้าไปซื่อๆ
ว่าเฒ่าแต่แข้ว แอวยังหนุ่มว่าซั่น
เฒ่าแต่แข้วได้เที่ยวหาหมอฟันอยู่เดือนละเทื่อพุ้น
เออ
บ่แม่นหยังเด้
ฮะ
เที่ยวหาแต่หมอฟัน
อ๋อ เขาว่าจั่งใด
เออ เขาก็ว่าแข้วมีปัญหาเขาว่า
เนาะ
แม่น โอ้ เนื้อนุ่มๆ อ่อนๆ เลยตัวนี้ ตัดเส้นได้นี่ ตัดเส้น
ใส่
นี่ซอยตัดเส้น
ฝีมือบ่
แม่น
ฝีมือเขาเจ้า
เพราะว่าเพิ่นว่าให้มัน นี่ซอยตัดเส้น
จังบ่หยาบ
แม่น จังบ่หยาบ
ฮะ
โอ้ ก็หยาบนั่นแหละ ผู้เฒ่ากินเนื้อบ่ได้ มันคาแข้วแล้วว่ะ โอ้ บัดแก่นคูนกับหมากหั่นนะ
เออ
แก่นเท่าใดยำเข้าไป ชมออกมาเป็นน้ำปูดๆ คนก็งึดอยู่
งัวหน่อยนี่นี่ งัวหน่อยนี่นี่
เออ ก็งัวหน่อยเนาะ เราว่าอ้อๆ เราว่าก็สิน้อยตัวเนาะ
มีสีบ้างบ่
แม่น
ไปบอกว่าถามระวังเลย มีสี
บ่แล้ว ไปแล้วก็ห้วยบ่าวท้าวแล้วว่ะ
เออ
ครับผมก็เลย
เขาจื่อได้เลย
โอ้ย จื่อได้แล้ว โอ้ย คนไปซื้อเนื้อนำลาวก็ว่า อยากได้คือบ่าวท้าว
เออ
<laughs> ห่วย อยากได้คือบ่าวท้าว ลาวว่า โอ้ย ยอมแล้วลาวว่า บ่าวท้าวกินแต่ตับ <laughs> บ่าวท้าวกินแต่ตับกับ 30 กีบ
งัวตัวหนึ่งมีตับเดียวเด้ งัวตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ งัวมีตับเดียวเด้ตัวหนึ่งนั่น
ลาวว่า โอ้ ข้อยยอมแล้วลาวว่า เพราะว่าคันบ่มีตับขายเนื้อบ่ได้เด้ คันเอาไปเบิดมันว่า
สิขายให้ไผบ่
แม่น
อ้าว
อิหยังฮะ โอ้ กระป๋องยาครับพี่น้อง <laughs> กระป๋องยาเมียเรา <laughs> อันนี้พริกเด้ครับ พริก กระป๋องยาเมียอย่างดีตัวนี้ โอ้ สุขาอนามัยครับเจ้า
อ่ะ
แต่ว่ามากินดิบนี่น่าเดียว โป๊ด ชูรสอย่าใส่หลายเด้
ฮะ
อย่าใส่หลายเด้อชูรส
ใส่หลาย ใส่ชูรสเนาะ
โอ้ย ไปนั่งอยู่กลืนน้ำลายก็
ฮะ
คอแห้งเที่ยวกินแต่น้ำได้เด่นนี่
โอ้ย เอาอันนี้มาหยังนี่
ผักหอมมา ข่อยสิซอย
ฮะ มา
พู้นน่ะ เอ้า เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด
ขมๆ ครับ
ของแท้เด้นั่น
ข้นเลย
เนื้อดีๆ
เนื้อดี
เอาขี้มาใส่ โอ้ ผักเนาะพี่
เอา
สิซอย อืด อู้ หมาก เขาเอิ้นหมากหยังวะ เดี๋ยวๆ
ถั่วพู
เออ หมากถั่วพู หมากถั่วพู โอ้ย
เอ้า คือว่าเอามานำแม่ซั่น
ฮะ
ลาวบ่ได้บอกว่าหมากหยังบักหล่า ลาวบ่ได้ว่า
เอ้า ข้อยคิดบ่ออกเด้ อยู่ใกล้เจ้า รัศมี รัศมี
สังเกตพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งทรงผมบ่าวท้าวครับ ทรงผมแปงแซงก่อนออกจากบ้านนะครับ
โอ้ย ลูบไว้ก่อน ลูบไว้ก่อน
ฮะ
ลูบไว้ก่อน
แต่พ่อใหญ่ว่ามีนี่ ทรงผมนี่สไตล์เก่าครับ เบิ่งสินะครับ
เจ้าสิเอาหยังมาหวี
ห่วย
โอ้ย ไปร้านตัดผม ไปร้านตัดผม บ่ลองทรงสูง ช่างเอามือกุมขมับเลย กูสิตัดจั่งใด๋วะ โอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหยอกกันไปซั่นล่ะ
เอาบ่ ปรุงแจ่วโลนี่
ปรุงติล่ะเจ้า เอา ข่อยซอยหอมได้นี่ เอามีเล็บนำบ่
เล็บ โอ้ย เอาเล็บมือใส่น้ำนี่เลย
เอ้ย
ข้าวคั่วตัวนี้เป็นไงวะ เอาใส่ตัวนี้บ่
ฮะ
เอาตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ในถุง ในถุง เออ ในถุง
เอาในถุงกัน ในถุง
เอ้ย พู้นน่ะ หอมอันนี้ โอ้ สดดีขนาด หอมใหม่ๆ เลย อันนี้หอมบ่อยู่ซื่อๆ นะครับเด้อ
หอมหยัง
หอมสะระแหน่
โอ้ย เอา ถั่วมาเป็นสวนมื้อนี้
ฮะ ถั่วก็มาเป็นสวน
ร้านค้ายกมาพี้เด้อครับ ร้านค้าครับพี่น้องครับ
เออ
ยกมาหน้าพ่อใหญ่อูมามิครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้มานาเพิ่นครับพี่น้อง
ให้ค่าตลาดสด
แม่น
เอา สอง สองนี่เขาใส่สองแล้ว
โอ้ย คือซอยถี่คักแท้
พริกครับ
ขั้นตอนกินอันยำเล็บกะ
พริกครับ
กะอย่าอันนั้นเด้อ อย่ากลืนเด้อ
หนึ่งครับ หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่ง
อย่าใส่หลายเด้อชูรสนั่น
จะถ่วงเลยนะ
คันบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า โอ้พี่ หอม หอม หอม
สูตรแจ่วยังบ่มีครับ จักหน่อยครับ
สูตรแจ่ว
มันมีรสชาติ
มีรสชาติ
ต้องมีรสชาติจักหน่อย
รสชาติอีหยัง
รสชาติ
ขมบ่
พี่น้องเคยจี่ เพิ่นจี่ใส่รสดีบ่พี่น้องครับ สักมื้อครับ <laughs> สิเฮ็ดสู่กินครับ
สิเฮ็ดสู่กิน
เฮ็ดสู่กิน โอ้ จี่มันจี่ พี่น้องเขาว่าแต่เกลือน่ะบ่ โอ้ย เห็นแต่อันแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟแล้วกินใส่เกลือนั่น <laughs> สูตรเลียบวงแซ่บบ่ได้ของข่อยนั่น
เออ มันแซ่บนำข่อยซอยผักหอมพี้ <laughs> มันแซ่บนำข่อยซอยผักหอมนี่ เบิ่งแนวหยังนี่ เอาเล็บใส่นำ
หน่อยนะ
อ๋อ เอาเฮ็ดซอยกันพี่น้อง เอาใส่อยู่บ่หอมบัวนี่
หอมบัวกันแล้วแต่
เอาใส่จักหน่อยเนาะ
ข้นข้นนะ ฮะ เข้มข้น หัวปิวขอตายแน่นี่
นัว
อ่ะ พี่น้องครับ เบิ่งแจ่วครับ นี่คือแจ่วสูตรเข้มข้น พ่อใหญ่อูมามิครับ เมืองขมบ่ลงเลยครับนี่ครับ
เมืองขมบ่ลง
เมืองขมลงนี่ สามสี่ซ้อนนี่ บ่าวท้าวซดแจ่วครับ
โอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหล โดนๆ พ้อกันเทื่อครับพี่น้อง เสียงลมอาจสิดังแน่ อื้ออาอื้ออาอยู่ บุ้ย เสียงลมอิหยังคืออื้ออาอื้ออา คักจนว่า เอา
เอาแต่ถุงสามบ่
ไม่ แล้วแต่เจ้า
สามเนาะ เพิ่นขม
แม่น เอาขมลืมบ้านเลขที่ไปเลย
เออ เอาขมจนย่างเด้าเลยเนี่ย
เออ <laughs> ขมจนย่างเด้า
ย่างเด้าครับพี่น้องครับ
เอาแบบขมจนย่างเด้า โอ้ คักคักคัก
ขมจนย่างเด้าครับ
คักหลาย คักหลาย เอา โอ้ย ใส่เบิ่ง ซิมเบิ่งแจ่วพี่น้อง ซิมเบิ่งแจ่ว เจ้าอย่าเลียบ่วงเด้อ
เอ้า เป็นหยัง
บ่แล้ว มันแซ่บ
เนี่ย
ซดเบิ่งก่อนพี่น้อง
ซดเลย เฮ้ย วันนี้เลียบ่วงครับพี่น้องครับ แต่ว่าเอาซดแจ่วครับพี่น้องครับ เอาน้ำปลาอยู่บ่
คักคัก
ฮะ เอายัง
พอดี
เนี่ย
ขอลอง เดี๋ยวขอลองก่อนเด้อ เนี่ย ลองก่อน เดี๋ยวยังไปตั้งกินแซ่บๆ เนาะ โอ้ คัก
ข่อยบอกแล้ว ข่อยบอกแล้ว
สุดยอดเลย
สูตรนี่ จังซี่ครับพี่น้องครับ เอาข้าวเหนียวใส่ก่อน มากองได้เด้อ เอา
เอาใส่ก่อนเด้อ
เอาแม่ เอาใส่อยู่บ่พริก พริกสดเท่าไหร่ โอ้ย มะเขืออยู่พี่ เอาพริกนี่ คันบ่เผ็ดนั่น
เดี๋ยว
ฮะ
ตั้งดีๆ พี่น้องมึงก่อน
บ่
เดี๋ยวจัดสถานที่ก่อน
เนี่ย ลองซื้อบ่นี่ ฮะ ลองกินซื้อบ่นี่
ข้อยซื้อมาซื้อ ไป จัดสถานที่กินแซ่บๆ พี่น้องมาเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ โอ้ ยกโป้แล้วเจ้า
<laughs>
อ้าว สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวท้าวกับพ่อใหญ่มามีแล้วพี่น้อง
ครับผม ครับ
มา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวโอ้
ครับ
ยกบ่ได้ <laughs> เอ้า พร้อมลงมือโลดได้นี่
เอาแม่
ข้าวเหนียวครับ เอาไว้พี่น้อง ข้าวเหนียว เนี่ย เจ้าบ่กินบ่
เอา ให้เจ้าเนาะ
ฮะ
ให้เจ้าเนาะ
โอ้ย สร้างว่า
เจ้ามักเขาเนาะ
วางไว้นี่ซะ
เหยื่อเอาข่อยมือยาวอยู่
<laughs> มาพี่น้องมา
เอา จกข้าวก่อนครับ
แซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ คือให้ข่อยสองอันบ่วง เอา
เนี่ย
นี่นะครับ มื้อนี้กินบักพริกหวานครับพี่น้อง พริกสุกมันหวาน
ครับผมครับ
มา มา ลงมือแซ่บๆ นำบ่าวท้าวกับพ่อใหญ่มามีครับ
ครับผมครับ มื้อนี้มีโอกาสได้พ้อกันครับพี่น้องครับ มีโอกาสพ้อกัน ได้กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับ คนเรารักกันชอบกันต้องกินข้าวครับ
มื้อนั้นไปกินกุ้ง
กินกุ้งครับ กินกุ้งมังกรครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ส่ำแขนครับ เพราะยังบ่มีกินได้ตัวเดียวครับ
โอ้
สู้เพิ่นบ่ได้ครับ
เนื้อคืออ่อนเนี่ย
เป็นไง เนื้ออ่อนนิดหนึ่ง
นั่น โอ้ โอ้ย เอา จักหน่อย
เห็นแล้ว
เออ
ปลาของพริกพี่น้องครับ เออ
เออ เอาดีล่ะ เอาเบิ่ง ห้วย บ่ได้ซอยบ่นี่ อู้ย บ่ เอา เอาโลด
ทำยัง
โอ้ย มันบน 8 คูณ 8 เด้อนี่ 16 คูณ 16 บ่ได้นี่
แซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ อยู่หน้าพญามะมิครับ มื้อนี้ครับ ผักหลากหลาย อยากผักหยังเลือกเลย นี่คือสะระแหน่บ้านเฮา สะระแหน่ครับพี่น้องครับ
ผักบ่อยู่ซื่อ ผักสะระแหน่
สะระแหน่อ๋อ
แซ่บเลยจ้ะ
พี่น้องครับ พี่น้องก็เห็นไหม ว่ามีเลียบ่วง บ่าวท้าวซดบ่วงครับพี่น้องครับ ซดบ่วงบ่ธรรมดาครับ บ่วงแก้วเต็มบ่วงครับ อีกก็ดู
โอ้ย โอ้ย ก็แสบท้องแล้วเนาะ เอา จวดจวด โอ้
ทำยังไงครับพี่น้องครับ
เนื้อคืออ่อนดีใช่ปะ เนื้อแบบเนื้อนุ่มอ่อน
บ่ แล้วว่ารถขายข้าวหมอก รถขายตู้เด้ รถขายข้าวหมอก รถขายตู้ รถขายข้าวหมอก รถขายตู้แล่นสวนกันพี่น้องครับ รถตู้ รถตู้กับตู้เด้อพี่น้องเด้อ ตู้ ตู้กันใส่กันเส้นนะครับ รถขายข้าวเหมา ข้าวเหมาเด้อ ข้าวเหมาอ่อนๆ เห็นบ่ นี่คือกันนี่นี่
เดี๋ยวค่อยสิสมัคร เช้าก่อน
สวนกันไปสวนกันมาก็ห่วย ตู้กับตู้เด้อพี่น้องเด้อ ตู้อ่อนๆ นั่นข้าวเหมาเงินเสือกันเส้นมา
ครับ คักหลาย โอ้ย สามสิบเก็บ พันตับบ่ได้มั้ย
เป็นไง
<laughs> มันบ่หลาย
เอาเนี่ยให้เจ้าสามอัน
โอ้
โอ้ย เจ้าลงเนี่ย เจ้าก่อน เฮ้ยครับ เจ้าคิวครับ
เออ บ่อยู่นะ
ไปเอาเมีย ไปเอาหมอแล้ว เฮ็ดละ ไปเอาเมียสีไปสีมานี่ก่อน
เอาว่า เอามาซื้อเนื้อก็ว่าเอาแบบบ่าวท้าวกัน โอ้ แล้วว่า บ่าวท้าวกินแต่เครื่องในได้แล้ว
ไม่ได้บ่
เขาว่าบ่ได้แล้ว แล้วว่า
ครับ ครับ
คันแจ่วแซ่บแซ่บ คุณนี่
คนบ่
ครับ
โอเค ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับ ไปยังว่ามีกระบะเท้ายืนบันที่เราครับพี่น้องครับ
บางคนว่าแยกวงว่าซั่น
ว่าไปไสครับ เพียงแต่ภารกิจเฮาบ่ตรงกันซื่อ กิจกรรม
บ่ได้
บ่คือกัน คนหนึ่งได้เล็กน้อยครับ อีกคนหนึ่งโอ้ได้เล็กน้อย
อย่าว่ากันเด้อ
เอาอย่างตัว <laughs> ทิดศูนย์ก็มาหาบ่าวท้าว บ่ใส่ชุดนักศึกษาก็บ่ให้มาหาซ้ำ นั่นติแหละ อ่ะ แซ่บๆ ครับ
เป้ย
ออกหูไป
ออกหูวือ
เยี่ยม
อ๋อ
เอามา
มันเบิดเด้
มาคือ มันคำเขาบ่าวท้าวครับพี่น้องครับ
เอ้า กินเนาะ เจ้าก็ได้
แซ่บ มางั้นก็จะว่า
หมากถั่ว
ถั่วพู
แต่ว่าปลูกอยู่นา
สวนใหญ่
ถั่วพูแต่ว่าปลูกอยู่นา
ห้าผู้เนาะ
นั่น
อ่ะ
เบิ่ง
ครับ เป็นไง บ่าวท้าวซดครับพี่น้องครับ
ซดมันจั่งคัก
ไปเลย ว่าบ่ถึงคันหน้า
โอ้ เจ้า
คันหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้ย ฝูงบินต่ำมาแล้วเว้ย
เพิ่มมีแล้ว มาเลย
หากระเทียมมา
กระเทียม เบิ่งหมากอันนี้คือนะ หมากอันนี้ยาวๆ นะครับพี่น้องครับ
ข้อยก็ยังเอามาอยู่
กัดเลย
นี่
เออ
กระเทียมเป็นถุงเลย เขาว่ากินกระเทียม
นั่นน่ะ
สมรรถภาพทางเพศดีขึ้นว่ะ
เอ้ย อิหยังเกาะ สโลแกนอิหยังเกาะหันไหม อิหยังเกาะ สโลแกนมาหันน่ะ
อ๋อ
ฮะ
อิหยังวะ
อิหยังเกาะ เอ้า อิหยังเกาะ เอ้า พอเดียว เขาเสียงเกาะ
คือกัน
ฮะ
คือกัน
อ่ะ ทำยังไงครับพี่น้องครับ
เขาซอยเจ้า แต่อ้ายซอยจุ
เด้อ เอา จุแซ่บๆ
ไก่ ไก่หาฮัง
ไก่หาฮัง เอา
เขาซอยเจ้า แต่อ้ายซอยจุ ครับ
ครับ แซ่บ
สโลแกน
เอาเดี๋ยว
พริกสุกมันหวาน
ครับ แซ่บ
เอาบ่
โอ้ย เผ็ดก็ได้
หวานดี
หวาน บ่ถูกครับ พอน้ำครับ เอาเผ็ดครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องสู่ทุกคนครับ ที่ติดตามพระมีและบ่าวท้าวครับพี่น้องครับ
เนี่ย คือฝากเพิ่นดู
อ่ะ ฝากดูแล้วเนาะ อย่าลืมครับพี่น้องครับ สองคนอยู่นำกันคือเก่าครับ กินแซ่บๆ ครับ มาจั่งซี้แหละครับ อยู่ไฮ่อยู่นา เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับ บ่ไปไสครับ
หน้าเจ้าก็ล่มดีนะ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาครับ หาพ่อใหญ่มามีครับ
เอาแม่ 30 กิน
เจ้า
ไปกินแต่ตับ โอ้ บกว่าไปเกี่ยว
แซ่บ เจ้าแซ่บเนาะ ไปไหน ถั่วพูอ่อนๆ ครับ
ฮะ
ถั่วพูอ่อนๆ เออ
หามะระเบิดตลาดก็บ่มี
บ่มี หาฝนเนาะ
มันขายว่ะ
ขาดตลาด
เจ้าบ่ได้ดอกบ่าวเฒ่า
เป็นไง
เอ้า เจ้าพาเขากินเนาะ เขามาซื้อแล้วว่ะ
<laughs> นี่บ่คือเหตุผลขาดตลาด
แม่น
กินบักพริกพวนนี่เห็นบ่
เนี่ยมันบ่มี
<laughs> นั่นสิขาดตลาดครับก็
บักพริกพวนก็บ่มี
เป็นไง เออ สดแจ่วครับพี่น้องครับ ของแท้
แซ่บ
ส่วนกันนะ
โอ้
เป็นไง
คักอีหลีแจ่วเจ้า
ฮะ
ยามใดยามนั้น เพิ่นเฮ็ดแจ่วแซ่บพี่น้อง ยามใดยามนั้น
มาชิมนำพ่อใหญ่บ่มีครับพี่น้องครับ แจ่วรสชาติแซ่บๆ มีสูตรอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ผสมได้เลยครับ
หนักชูรสบ่ เอานี่
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับ
ซดเอาเลยเจ้า
ซดเลย โอ้ย ซดได้ซดแจ่วครับ
เอา คนเรารักกันชอบกัน ต้องกินด้วยกัน ใช่เลย
โอ้ย
เอา นี่เขาเฮ็ดเพื่อเจ้านี่ เอาแบบสดพี่น้อง
สดบ่
แม่น
อ๋อ สด
กินเบิดเปลือกมันจังได้ผลเขาว่า
บ่ ฮะ มาสดกับสดครับพี่น้องครับ
นี่แหละ
แซ่บ
โอ้
ลองเบิ่ง
นี่เลยรสชาติ นี่คือบ่กินกระเทียม
เนี่ยหอมก้นตัว
เอาบ่ ใครสิกินน้ำก่อนเขา จักรยานก็ล้อหน้านำล้อหลังแหละเนาะ ไผว่าล้อหลังแล่นก่อนล้อหน้าดิ
ผ่านไปผ่านมาพี่น้องครับ แวะได้ครับ ทั้งพ่อใหญ่มามิแล้วก็บ่าวท้าวครับ ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนครับ เอฟซีทุกคนที่มาหา ครับ ที่มาหามาเยี่ยมยามถามข่าวครับ โทรมาก่อนครับ เนาะ บอกก่อนว่าอยู่ไสมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปไสหรอกครับ อยู่หม่องเก่าครับ <laughs> ท่งไฮ่ท่งนา
ท่งไฮ่ท่งนา
ท่งไฮ่ท่งนาครับ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
หาหญ้าได้ยากนำหาหญ้า
หาหญ้าก็บ่ยากครับ ปลูกไว้อยู่ 4 ไร่อยู่ 4 ไร่ 4 ไร่
อื
มาตรฐาน
ปลูกไว้อยู่หั่น ปลูกไว้ งัวมันเกี่ยวกินเองครับ
เอ้า ปล่อยมันหากินเองโลดแล้ว
โอ้เนาะ
บ่มันย้อนก็สักว่าเกี่ยวให้มันเนี่ย เอ้ย
คักเนาะ มันเกี่ยวกินเองโลด
เฮ้ย เอ้า คำใหญ่ๆ พี่น้อง
เอาตัวนี้ลง เนื้อลง
เอ้า
โอ้ย ใส่กับ
แซ่บเหมือนกันนะ
แซ่บ อยู่บ่พอ 200 ปีหรอก กินโลด
กินโลด <laughs> เอ้า เป็นไง แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ
เจ้าสิเบิดเนี่ย
เอ้า สดเนาะ อันก็เบิดแล้วเนาะ คุยไปครับ จ้ำไปครับ
บ่
เบื่อแล้วครับพี่น้องครับ สู้บ่าวท้าวบ่ได้ครับ เอ้า อีกเจ้า สามคำใหญ่ๆ นะ คำใหญ่ๆ เจ้านะ
นำมา
เจ้าฝีมือเนาะ กินได้หลาย สู้บ่าวท้าวบ่ได้ครับพี่น้องครับ พริกเพิ่นก็กินเก่ง คันไถนาก็ใส่ คันเต็มที่เลย
อ๋อ มันกินก็กิน กินให้ทั้งของมันแซ่บ
เอาหมูก็ย่อยแหน่จักหน่อยนะครับ มันเผ็ดหลาย
ให้อะ เอา คำนี้
ขอคำใหญ่ดู
เบ้ย มาพี่น้องมา
เอานี่
ใหญ่โพด
เอา อ่ะ กินได้ครับ วันนี้บ่มีครับ ต้นให้บ่าวท้าวครับ คำใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ ห่าวว่าแต่มันต้องคือเนี่ย เอาบ่าวท้าว บ่าวท้าวครับ
เออ เอา คำสุดท้าย
ครับ ครับ
เน้นแจ่ว เน้นๆ เน้นๆ เออ มาพี่น้องมา ล้นบ่วงเลย บ่วงสูตรพิเศษ สั่งพิเศษกันนั่ง
เอา ครับ แซ่บ
บ่ เข้าท่า
เบิดเครื่องถ้วยเลยพี่น้องครับ
เอา
<laughs> ย่านมันขวมบ่ <laughs> ย่านมันขวมอะ นี่ยกถ้วยแจ่วซดมานะครับ <laughs> ย่านมันขวม อ่ะ ครับ แซ่บครับ
กินแล้วต้องปิดติบข้าวตัวพี่น้อง โบราณเพิ่นว่า อัน มันมีเคล็ด
เป็นไง
กินแล้วบ่ปิดติบข้าวเขาสิลักเอาเมียเด้
เด้อ โอ้โห ได้เมียงามครับ
โอ้ย ฮักเป็นแตงแพงบันตาได้เมีย
อ่ะ น้องจันทศรีครับ สาวงามแห่งนาตาลครับ
บางท่านเพิ่นว่า เข้าใจว่าน้องสาวนั่นคือเมียบ่าวท้าว บ่แม่นนะครับ อันเมียว่ามันเมียครับ อันแฟน แฟน คู่ชีวิตซะ
เอ้ย เป็นตัวข้างในก็เขาอยู่นั่น
คู่ชีวิตบ่าวท้าวนะครับ ก็คือสาวสีครับ น้องสาวกับสาวสีคนละคนเนี่ยครับ
บ่ ถามว่าเป็นตัวข้างไหนคือมาอยู่นำ
โอ้ย ผญาจ่ายไปโลดเนาะ มันยากหยัง
พี่ครับ คนเขาอารมณ์ดีครับพี่น้องครับ
จ่ายผญาครับพี่น้อง เอาหอมปากหอมคอครับพี่น้อง เรียบร้อย
ครับผม
จุเนื้อนะครับ โดนๆ พ้อกันกับผู้ใหญ่อูมามิ มื้อนั้นกุ้งบ่คักปานใด มื้อนี้มาใส่จุเนื้อครับ
ครับผม
หัวหน้าชุมชนสิงโตเลยครับ <laughs> สมาคมจุแห่งประเทศไทย เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ
ต้องจุครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมนะครับ
โอ้ เผ็ดครับ
ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกคอมเมนต์ ช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์อาจสิช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าภารกิจ <laughs> ช่วงนี้หลายอย่างนะครับ ก็พยายามตอบพี่ตอบน้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไปหลายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ จุเนื้อแซ่บๆ กับผู้ใหญ่อูมามิสองคนครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่ตอบน้องคือเก่า มักอะไรถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ